ท่ามกลางบรรยากาศดีๆเนาะ
หนึ่งของจริงครับนี่ใส่เครื่องในเข้าไปครับ สวัสดีกับอีกหนึ่งวันที่ผ่านพ้นไปกับช่องไปทิพย์ความสุขอยู่รอบบ้านนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่บ้านของพี่สาวของน้องกวางครับแต่ว่าน้องกวางไปทำงานนะเราก็มา ทำตามสัญญานั่นก็คือจะมาแคมปิ้งกันนะครับ ซึ่งเมื่อวานนี้ฝนตกหนักมากก็เลย แห้วกันนะครับแต่วันนี้ก็มาใหม่นะในบรรยากาศยามเย็นในวันนี้ครับใกล้ค่ำแล้วนะครับ ก็มาติดตามรับชมกันนะครับ เมื่อวานนี้ฝนตกหนักมากนะครับ ทักทายครัวคุณเอี้ยงหน่อย
สวัสดีเจ้า
ครับ
โอ้เมนูอย่างพี่เบียร์ลู
ลู่หรือเปล่า
ลูเจ้า
ไม่ใช่นะ
ไม่ใช่ ลาบหมูพื้นเมืองเฮาเลยพี่เบียร์
ครับ
เจ้าวันนี้มาปิกนิกค่าตั้งแคมป์เนาะ
ฮะ
มีลาบหมูยามแลงพี่เบียร์
อืม ครับ
กินหลายคน
วัตถุดิบมีอะไรบ้างครับบอกเพื่อนๆด้วยครับ
มีชุดลาบค่ะพี่เบียร์ ชุดลาบก็จะมีเครื่องในมีมันเนาะเดี๋ยวก็จะเอาเครื่องในไปต้มกับข่า
ครับ
กับตะไคร้ในหม้อเนาะนี่แล้วก็มีเลือด
โห
เลือดแล้วก็มีพริกลาบแสนอร่อย
ครับ
ของน้องกวางนะ เจ้า
วันนี้เราโดนพายุกระหน่ำนะก็เลยไม่ได้แคมปิ้งเนาะ
ใช่ กระเทียมกะปิ
วันนี้ก็เลยมายามเย็นที่นี่เลยครับ
นี่ค่ะหอมแดงผักต่างๆแค่นี้แหละพี่เบียร์เดี๋ยวเอาไปต้มก่อน
ครับ อ่ะ
วันนี้ฝนก็มาแล้วนะ
ฝนโปรยๆนะ
ข้างในต้มก่อน
อืม
ใส่ข่าใส่อันนั้นเข้าไปละ ข่าจะไคร้
นี่ต้มเครื่องในใช่ไหม
เจ้าต้มข้างในให้สุก เอาน้ำซุปมันเก็บไว้
ครับ
เจ้า
นี่บรรยากาศ
แล้วก็ลาบหมูกันนะลาบจิ้มก่อน
ยามเย็นในวันนี้นะครับก็มาทำเมนูลาบๆกินกันนะ
จะได้มีลาบมีจุกเนาะ
ครับ
พี่เบียร์ขอเอากะปิใส่หน่อย
อ่ะจัดไป
นี่ อือหือ ต้มไปสักครู่นะ
ครับ
เต้นเดี๋ยวบึ้งกลางนะเบียร์เนาะ
ได้เลย
ตอนนี้มันลาบก่อนที่เบียร์ได้เจอลาบก่อนเนอะ
จัดไปครับ นี่ก็เป็นบ้านพักที่ทุ่งริมดอยใช่ไหมครับ
บ้านทุ่งริมดอยค่ะรีสอร์ทมีรถ
บ้านทุ่งริมดอยนะ โอ้โห
แคมปิ้งนี่เลยหน้าหนาวมาเต็มเป็นอย่างเนาะ
บรรยากาศดีๆนะครับ แคมปิ้งช่วงใกล้หน้าฝนนะ
เจ้า เดี๋ยวลาบใส่เลือด ลาบหมดเนี่ยเนาะหลายคน
จัดไป มือลาบมาช่วยนะครับ โอ้ เจนนะครับเนี่ยเอาเลือดใส่ละ
อืมเฮาเฮาหลาบกำหนักเลยเจ้าไอเจนไหวมันหนักว่ะ
ครับ
มองกะ
อ่ะพี่เจนมาช่วยลาบนะครับพี่เคยน้องกวางนะ อือหือ ลาบหมูใส่เลือดหมูไปนะครับ ฝั่งครัวคนนี้ทำอะไรครับ
คั่วกระเทียมคั่วข่าคั่วอ่าตะไคร้เจ้าหอมแดงหอมขาวให้เบียร์
ครับ อืม
เอาไปตำรวมพริกลาบหอมรองมันจะเข้มข้น
ครับ บรรยากาศยามแลง
ถ้าใส่ตัวพริกลาบแบบล้ำอืม
แสงสวยนะช่วงนี้
เจ้า
ครับ
นี่สุกละ
ต้มเครื่องใน
ว้าว ว้าว
อ่ะต่อเลยครับ
คั่วหอมหอม
ช่วงนี้เราก็จะแคมปิ้งปิกนิกกันไปเรื่อยๆนะ
เจ้า
รอบบ้านกันเลยดีกว่าครับ
บรรยากาศดีดีเดี๋ยวรอพระอาทิตย์
ครับ
หายเขาไปนั่งใกล้ๆนาเนาะ
ตอนนี้ กี่โมงเนี่ย ห้าโมงจะสี่สิบละ ครับ คั่วกันเรื่อยๆครับมา
หอมละเริ่มหอมละ ตำพริกแกงลาบนี่เหรอคั่วนี่เลยเหรอ
พริกแกงลาบคั่วเสร็จแล้วนะ
เจ้า เพิ่ม
หอมแดง
หอมแดงหอมขาวตะไคร้ค่ะ
ตะไคร้ ครับ
แล้วก็รวมพริกลาบเข้าไปเลยพวกควันเลย
พริกลาบลงไปนะครับ
อืม ตำ ท่ามกลางบรรยากาศดีๆเนาะ
ครับ
ข้างหลังเรา
โอ้โหช่วงนี้วิวดีมากเลยแถวบ้านเราครับ นี่ตักเครื่องในก่อนนะ โอ้
ตักเดี๋ยวเตรียมมาซอยเจ้า ไส้ มันเนาะตกเหนือไว้ที่เหนือถ้าเอาเจ้าเอากระแย
ครับ
ได้ที่แล้ว
เอาพริกลาบให้ละเอียดแล้ว
ไปโซะกันเนาะเบียร์เนาะ
ครับ
หมดออยแล้ว
คนอ้อย
ทำการหั่นเครื่องในกันก่อนนะครับ
ห่อนอยู่
ครับเป็นตับนะเครื่องใน โอ้ของนู้น
ทำ
พี่สาวน้องกวางเนี่ยไม่ได้เจอกันนานเลย <laughs> คุณกลอยเนี่ย
ช่วงนี้ก็ขายครัวหมดอยู่แล้วกันเนาะ
ครับมาตำกระเทียมให้เรานะครับ
ก็ม่วนอยู่
เจียวหอมหอม
โอ้ช่วงนี้ ได้ข่าวว่าขายข้าวพอได้อยู่เนาะ หรือว่าเป็นกล้วย
ข้าวก็ขายได้แต่กล้วยขายดีกว่า
อ๋อกล้วยขายดีกว่านะครับแล้วก็น้ำผึ้งก็เริ่มทยอยออกไปบ้างแล้วเนาะ
ใช่
ครับ
ออเดอร์มาเลยนะเจ้า
นี่ก็มาซอยข้างในก่อน
เออเจ็บเองหน่อย
เจ้า
เออใบบัวใบบัวอยู่เข้ามาน่ะลูก เหมือนกันหมดไหม
เจ้า
เข้ามันไหม
หั่นไปเรื่อยๆนะครับ
นี่มันมันเจ้า ฝั่งนู้นก็เรียบร้อยละ เอาไปโซะกันลาบดิบเนาะ
ครับ
แต่เขาจะกินซุปไหมเนี่ย
ได้เลย เมนูลาบยามแรงเลยนะช่วงนี้ครับ
<laughs> ช่วงนี้ เจ้า
โอ้โหแสงสวยครับ ก่อนก็จะมา คั่วกระเทียมให้เรานะครับเจียวกระเทียม
เดี๋ยว
ครับ พี่สาวน้องกวางนะครับ
ให้พี่หน่อย
เจียวกระเทียมก่อน นะพี่เจนลาบละข้าวโหนี่มือลาบของเราฮะ เรียบร้อยนี่ไม่ได้มือลาบไม่แย่เลยเนี่ย ครับโหละเอียดมาก หนืดๆเลยเนาะ ขอโชว์ความหนืดหน่อยไอ้เจน นี่ หนืดของจริงครับนี่โอ้โห ครับ เจียวกระเทียมเสร็จเรียบร้อยโอ้เหลืองเหลือง เหลืองทองอารามครับ เราดูช่วยกันนะครับกับเมนูยามแรงในวันนี้นะครับ
ฝั่งนี้จะโซ่แล้วนะจ๊ะ
โอ้ทำไม่ได้กอยกับพี่เจนช่วยนี่แย่แล้วเนี่ย
มาแล้วล่ะบาบาตัน
โหเอียงนี่เหนื่อยเลย
คนเดียวเนาะ
ครับแล้วก็อะไรต่อครับ
เดี๋ยวจะโซ่ลาบแล้วเจ้ารอปากปีกอยหน่อย ว้าวปิดแก๊สหรือยัง
ลาบนะครับเนี่ย
อันนี้เป็น
เดี๋ยว เอาน้ำซุปมาให้ก้าว
ใส่พริกลาบเข้าไปนะครับ
พริกลาบโซะ น้ำซุปเจ้า
แล้วก็น้ำซุปที่เราต้มไปเมื่อกี้เนี่ยนะครับนะครับ โอ้โห หน้าตาดูดีมากเลยนะหิวเลยครับ ตอนแรกจะแคมปิ้งกันเมื่อวานนะแต่ว่าพายุเข้าครับ
ฝน มีที่พายคลิปที่แรกให้ดูแล้วเหรอ
ครับท้ายคลิปที่แล้วนะพายุเข้าครับลมแรงฝนตกแล้วก็กิ่งไม้ต้นไม้หักระเนระนาดไปว่าเล่นเลย
เจ้า
อ่ะใส่เนื้อหมูคลุกเคล้าเข้าไปนะครับ
ป้าโถเอฟเจนหลับเพิ่งเหนียวขนาดที่เบียร์
ครับ พี่เจนก็ลาบได้ละเอียดมากครับ
ขอบคุณเจ้านะเจ้า ให้ยาคนเดียวนี่มันแล้วนะ
ใช่ต้องร่วมด้วยช่วยกันนะครับ โอ้เสียดายน้องกวางไม่ว่างนะ
น้องกวาง
ติดภารกิจครับ
เลี้ยงไส้เดือนซะปะ
ใช่เป็นเกษตรกรตัวจริงเลย ครับ
แบบอย่างเนาะ
โอ้ใส่ น้ำซุปเข้าไปแล้วครับน้ำซุปเครื่องในนะ
น้ำซุปที่เขาต้มเครื่องใน
ครับ อืมหอมมากเลยอ่ะ
หอมเนาะ
ครับ
พริกลาบถ้าบะปอก็ใส่พริกลาบเพิ่ม
ครับ คลุกเคล้าไปเรื่อยๆนะ
เจ้าใส่รสดีใส่น้ำปลาหน่อย
ครับ เดี๋ยวค่ำคืนนี้เราจะดูว่าเราจะแคมปิ้งกันตรงไหนนะ
มันมีหลายจุดนะที่เบียร์ที่นายศเนี่ย
ครับ จริงๆตรงนี้ก็เป็นอ่าสามารถมาพักผ่อนหย่อนใจได้นะแต่ว่าช่วงนี้ยุคโควิดเนาะ
แต่โทรเช็คเจ้าของได้ค่ะถ้าเป็นคนในพื้นที่ก็มาแอลได้เจ้าเบียร์
เราอาจจะเอาเบอร์ทิ้งไว้ให้เนาะ
เดี๋ยวตอนเจ้าจะเดินเลาะหนองบัวเลาะดูบรรยากาศเนาะตอนนี้มันแรงละ
ครับ ได้เลยแต่ว่ามาทำอาหารกันก่อนครับนะ
ใส่ข้างในแล้วเด้อ
ใส่เครื่องในเข้าไปครับ
โอ้สุดยอดเนอะดู
ครับอืมดู คลุกเคล้าให้เข้ากันครับ
อืม ตกจางยังจะใส่เพิ่มเจ้าแต่ใส่จางพริก
ครับ
พี่เจนเจ้าพริกลาบบนต้นกามเป็นขวดฮะ อือ
คลุกเคล้าก่อน
เหนียวนึกๆเลย
ครับ แสดงของฝีมือคนลาบนี้ไม่ธรรมดาครับเพราะว่าการลาบให้ละเอียดจะเหนียวๆแบบนี้นะครับ
ต้องเหนียวนึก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 อันนี้เพิ่มความเผ็ดหน่อย
ตอนนี้ครูเองก็มาเพิ่ม พริกลาบเพิ่มความเผ็ดนะ
กลน
ครับ
เดี๋ยวซอยพักใส่หน่อยเวียเนาะ
ครับ
หน่อยคือค่ะ จีนมันนักเจ้า
ครับ
มีเมนูหลายอย่างเลยนะแคมปิ้งรอบนี้ให้เบียร์
จัดไปครับ
พรุ่งนี้เขาจัดป่าช่อน
อือหือ
ซื้อปลาช่อนนามา
ช่วงนี้ก็จะเน้นทำอาหารไปเรื่อยๆนะเพราะยุคโควิดต้องอยู่รอดด้วยการกินอาหารนะ
เจ้า แมน
ครับ เมนูเราก็จะทำไปหลากหลายเมนูเลย
ชิม ขอชิมด้วยเนอะ
ครับ
มันเป็นยังไงโมยังไง
ชิม
อืม
เป็นไง
เพิ่มพริก
เพิ่มพริกนะ
เพิ่มพริกเพิ่มอันเกลือ
ครับ
มันทำเยอะเนาะ
ได้เลยครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันครับ
ไผ่หอมดวนผักชีเจ้าเบียร์พุกเข้าไป
ครับ
โอ้โห
อืม หอมมากเลย
ได้ทีละกี่จิ้มละ
ครับ
โอ้ ใครกินดิบก็จัดดิบเลยเจ้า
ครับแต่ส่วนเรานี่
เดี๋ยวแบ่งนายศ
จะสุกนะ เดี๋ยวให้เจ้าของบ้านทุ่งริมดอยนะเดี๋ยวจะให้เจ้าของนะ
จ้ะ
น่าจะชอบกินดิบแน่นอน
มันทุ่งริมดอยนะ
ครับบ้านทุ่งริมดอย ให้พี่เจนมาช่วยคลุกเคล้าแล้วครับเดี๋ยวโค้ชจะมา
เป็นยัง
คั่วแล้วเนาะแล้วก็
มาเจ
จะเอาไป ให้เจ้าของบ้านนะครับเป็นดิบนะครับ แบ่งก่อน
ดิบไปหน่อยกันบ่
แบ่งโซนดิบก่อนครับ อ่ะ
คั่วลาบยามแรง
ครับ
ตักนักๆเลยเนาะ
พระอาทิตย์ใกล้จะรับขอบฟ้าละกี่โมงเนี่ยหกโมงจะครึ่งแล้วครับทำเวลาหน่อยนึง ว้าวไปแล้ว
โอ้เหนียวบิดอะ
เหนียวครับ มือลาบเด็ดครับวันนี้ ผมบอกว่ามือลาบใช้ได้เลยครับ
เหนียวนึกๆใส่น้ำซุปหน่อย
ครับ
คู่ของเรานี่
ครับ
กลางนาเลยดูจะมีปาร์ตี้ปิ้งย่างอ่ะนะ
ครับ
ผมไม่เจ้าแหม
ทีนี้เราก็จะอยู่แถว ติดเขาติดดอยไปก่อน
แมน
<laughs> ติดทุ่งนาครับ พี่เจน
ไปนักๆเลยอะ
จัดแล้วครับแบบดิบ ผ่านมาครับพี่เจน
โอเคครับ
ผ่าน
โอเคนะครับ
พริกลาบนี่สุดยอด
ค่ะยังหอมครับ
<laughs> ยังหอมเนาะพริกลาบน้องกวางนะผลิตภัณฑ์บ้านเฮานะครับ
ไปไหน
เออเจอข้างในก่อน
โอ้ไฟแรงๆ
หอมๆนะครับ อื
เรียบร้อยแล้วเจ้าพี่เบียร์
ครับ จัดไปครับ
ลาบคั่วยำแรงไข่กินดิบก็ใส่ดิบปุ่น
ครับ
กระมังมาเล่นปุ่น
ดิบปีนี้นะ
เสียเสียดายนะแบบลำ
อ่ะเดี๋ยวเรามากินด้วยกันนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วเมนูลาบของเรานะครับ
เสียดายเหนียวนี้จะลำ ว้าว
โรยกระเทียมเจียวเข้าไปครับ
กินด้วยกันเจ้าท่ามกลางลูกทุ่งลูกทุ่งแบบนี้เลย
ครับ ครับ
อือหือ
แจ๋วครับ
เบื้องหน้าดีไว้ก่อน
อืมแผนกชิมครับ beerทริปอีกแล้วนะ
ข้าวนึ่งมีไหนข้าวนึ่ง
ครับ
เอาไว้ก่อนเนาะน้ำชามีไหน
เดี๋ยวจัดไปครับค่ำคืนนี้นี่ยาวไปครับ
อยู่ตรงหลังไอ้เบียร์งามงามเจ้า เดี๋ยวเราจะกางเต็นท์ตรงไหนเนาะ
อืม อร่อยครับ
ได้แล้วเนาะ จะพริกจับเกลือ
หอม กลมกล่อม เผ็ดกำลังดีอือขออีกคำครับ อืม
ขอกล้วยหลับดิมันสกามอ
อืม
เดี๋ยว
อืม
แต่เนี้ยจิ้มกำมีควันใจมีควันตาผู้ชมหน่อย กับพักนักๆมาแล้วมาแล้ว
พี่เจนบอกว่าหน้าที่นี้ พี่เจนจัดการเองครับอือหือเอาเลยเจน จัดไปครับ อ่ะ ผักกลับครับพี่เจน จัดเลย
เดี๋ยวนั้นเนาะ
เป็นเกียรติอย่างยิ่งของช่อง
ป้าท่อ
beerทริปเอาจ้อยเลยกะ
มือแม่น มือแม่นครับ
โอ้โหเอางี้เลยนะเอาอันนี้พัก
เอาเลย
ตับล้วนๆครับตักมาได้ปลากระตับ
อาเจน <laughs> พักพักพักเอออือ อ่ะ อืม
อ
มองก่อนเจืน
ม พริกลาบหอมขนาดเจ้า
ยังหอมครับ
ยางหอมนะ
ดู
ขายเนาะมีขายเนาะ
มองเหรอ
ลูกกวางก็มีขายนะเจ้าช่วงนี้ จัดเลยเนาะนี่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  ผลิตภัณฑ์บ้านเฮา
ครับ
เข้าไปดูในเพจได้เนาะเฮียเนาะมีพริกลาบขายตัวเอง
ครับ
ขอบคุณไอเจนจ้านักเจ้า
ขอบคุณครับเจนครับ
ขอบคุณเจ้า
กางเต็นท์ก่อน
กาเลยคุณ
ครับ อ่ะได้เวลากางเต็นท์ก่อน
ง่ายมากเส้นนี้นะ
ครับหลังจากเวลาผ่านไปตอนนี้ก็ค่ำแล้วโอ้โหเราตั้ง้เต็นท์กันนะข้างหลังนู่นนะโอ้มืดเลยไม่เห็น <laughs> ครับก็มาย่างลูกชิ้นกินกันยามค่ำคืนนี้นะครับนะครับ
มืดแล ว แอนอยู่หลังปุ้น มีคนมาสมทบหลายคนนะไอเบียร์
ครับ
ไปทักทายเจ้าของหน่อยอยู่หลังไอเบียร์กว่า
โอ้ทักทายเจ้าของหน่อย
ยอด
โอ้สวัสดีครับนี่เจ้าของนายยศสวัสดีคร
สวัสัดีครับสวัสดีค่รับ
บนี อู้ไม่ได้เจอกันตั้งนานนะครับนะ
ครับผม
ตอนนี้บ้านพักก็ยังให้เช่าได้อยู่ใช่ไหมครับ
ครับวันที่นี้เช่าได้อยู่ครับเออครับผม
ครับ เพจเดิมหรือเปล่าครับ
เหตุเดิมครับวันทุ่งริมดอยนะครับ
เพจเดิมเนาะ บ้านทุ่งริมดอยนะ
ครับผมครับผม
ขอบอกว่าล่าสุดนี้บรรยากาศดีมากๆครับ
ครับผมครับ
สุดยอดบรรยากาศทนไม่ไหวขอกางเต็นท์นอนเลยดีกว่าครับ
ครับ เอ่อได้ครับได้ครับไม่มีปัญหาครับเออ
ไม่ไม่กางเต็นท์นอนก็อาจจะนอนที่บ้านเช่าได้เลย
อืม ได้ได้ครับได้ครับครับผมครับ
ครับ <laughs> ขอบคุณมากๆคร
ครับผมัครับขอบคุณครับ
บนี่ ครับนี่ นายกของเรานะก็บรรยากาศดีนะใจดีด้วยแต่ว่าเรามาขอย่างลูกชิ้นกันก่อนนะครับนะอืม
เจ้ากับแก้มพี่เบียร์นะกะ
กับแก้มยามค่ำคืนนี้นะครับ โอ้โห ช่วงนี้ก็เอาชีวิตรอดแถวบ้านก่อนนะเดินทางไกลไม่ได้แต่ว่าบ้านเราก็มีดีเหมือนกันนะ
ใช่เดินทางมาได้ อะไร ที่น่าค้นหาเยอะเลยพี่เบียร์
ครับ ใช่ครับ โอ้
ดูไปดูทรงดูเต็นท์ลานๆเล่น
ไปดูเด็กๆเด็กๆแอบแอบอยู่ในเต็นท์กันนะครับนะโอ้มืดหมดเลย อือหือนี่เด็กๆใบบัวใบบุญนะครับ ครับ อยู่ในเต็นท์กันเลยนะนี่บรรยากาศนะครับ หืมย่างกัน หอมๆเลยเนาะ
เจ้า
ครับ
อืมดูลูกชิ้นทิพย์
เป็นปาร์ตี้เล็กในครอบครัวนะครับนะครับนี่
ว้าว มาแคมปิ้งริมนาแล้วกันพี่เบียร์
ใช่เต็นท์เราก็บรรยากาศเรียบง่ายนะครับนะ
เสียง
ใครไม่อยากนอนเต็นท์ก็สามารถนอนที่บ้านพักได้ไหมครับ
ได้ค่ะราคาแบบแป้งเจ้า
บ้านพัก มันพักอยู่นู่นเนี่ยมีหลายหลังเลยนะครับนะ
สองห้องนอน
ติดต่อในเพจบ้านทุ่งริมดอยได้เลยนะครับ
สองห้องนอนหนึ่งห้องครัว
นี่ มีพี่ชาย ครัวคนนี้ก็มานั่งกินกันด้วยนะครับ <laughs> ครับ
ได้มาแอล เหงาเนาะมันมีใครมาแอลเนาะ
โอ้
อยู่กับสองคน
โลกโลกทั้งโลกเป็นของเราเลยเนี่ย <laughs> ครับเสียงนี่คือแบบจิ้งหรีดเรไรนะครับ
ดูมีจี้หีตัว
หอมๆเลยชิมแผนกชิมนี่ต้องยกให้ beerทริปเลยนะเนี่ย <laughs> โอ้โห
ฮ้อน
หอมๆครับ
น้ำจิ้มอยู่นู่นเนาะเดี๋ยวมาราด
ครับเขาเป็นปาร์ตี้เล็กที่บ้านแห่งนี้นะครับเนาะบ้านทุ่งริมดอยนะครับไม่ได้มานานนานละครับ ครับ
โอ้โหฟ้าแลบแล้วไปที่เผาจะรอดก็
โอ้โห
ก็ต้องฟอง มันจะเห็นฟ้าแมบ นะฮะเนาะ
ครับ ไม่เป็นไรเรามีแผนสองโอ้ฟ้าแมปเดี๋ยวคุณยังส่องส่องไปก่อนส่องไปก่อนฟ้าโอ
วัดท่อ้ เมื่อกี้สองซอสละ
เอาไปเอาไปเอาไปนี่นี่เอาไปเอาไป
จะรอดไหมแคมปิ้งคืนนี้ต้องรอด
ตอนนี้คืออ่าเห็นไหม
อาจจะได้นอนหงรถตรงนู้นนะแล้วผูกเขาโยกมาดูวิวตรงนี้
ครับ ครับโอ้โห
นี่มันอยู่กลางกลางทุ่งนะพี่เบียร์แบบเสียงมาก
ครับ ครับ
สองฟ้า
ท้องฟ้าช่างกว้างใหญ่เหลือเกิน ฝนตกโปรยปลาย จะนอนเต็นท์แต่ว่า
มีบุญ
ไม่มีบุญนะ
ไปเอาไปนอนหงรถปุ่นนะพี่เบียร์
เดี๋ยวเราจะย้ายเต็นท์ไปไว้ตรงนู้นนะคะเอาไปไว้ไปก่อนไปย้ายเต็นท์ก่อนโอ้
ไปเข้าใจเข้าใจเข้าใจ
อะไรเนี่ย ย้ายเต็นท์ครับตอนนี้ฝนมาแล้วนะครับนะ
บน ยกเลย
ยกเต็นท์ก่อนครับ
โอ้
ไปแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงถ่ายถ่ายดู
อ่ะ <laughs> เดี๋ยวยังไงค่อยว่ากันทีนะครับนะมาติดตามรับชมกันไปเรื่อยนะครับนะกับการมาแคมปิ้งวันนี้นะครับไปละโอ้ยกเต็นท์ก่อนไปแล้ว
ยกดีๆเบียร์
อ่ะ
ยกตั้งลุ่มไปกะ
อ๋อได้ได้ได้
ฮักกะกะ
ได้ได้ได้
ไอเบียร์
ได้ได้สบายมากไปละ
ไปเลย ไปเลยไปเลยไปเลยขัดใจวิ่ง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  เดี๋ยวพัดเต้นปุ่นหามพื้นเด้อ เออไว้ได้หารวิวนะสกรรมผูกกระเตียวมาพอเนาะไอ้เนาะ แต่จะตื่นมาดูพระอาทิตย์ขึ้นนั่นล่ะ ไปพัดเต้นหามพื้น
ครับไปละไปละ
จบข่าว จบข่าววิวทุ่งนาเรา beerทริป
ไม่เป็นไรเรา
<laughs>
สู้ต่อไปครับยังอยู่ที่บ้านทุ่งริมดอยต่อไปนะครับ
ค่ะ พรุ่งนี้เราจะตื่นไปดูพระอาทิตย์ขึ้นเนาะฝั่งนู้นนะ
ครับ วิวสวยมาก
ค่ะ
แต่ตอนนี้ฝนไล่เราแล้วไม่เป็นไรเราก็จะอยู่ที่ต่อครับ
ไปแล้วค่ะ ไปละ beerทริปฝันฟ้าค่ะน้องบึงบังบึงบังเว้ย
ป่ะ ครับ ไปเลย